ดีดี คุณครูต้องสอนมาเจ็ดปีถึงรอไม่เสร็จสักทีแต่สอนแต่เรื่องดีดีธรรมะดีดีบ้านทุ่งนาดี
ฮัลโหล test ฮัลโหล test กับผมเด็กชายก้องอายุเจ็ดขวบครับ โอ้ยเขินครับเขินลืมไปหลายด้วยครับ กราบนมัสการหลวงพ่อ และสวัสดีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกครับมื้อนี้กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มารับตำแหน่งเป็นคุณครูฝึกสอนคนใหม่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งนาดีแห่งนี้ครับ อ่ะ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 อย่าเพิ่งตะลึงในความหล่อของกับผมขนาดนั้นสิครับ <coughs> เรื่องความหล่อเนี่ยกับผมก็บ่ฮู้สิอธิบายยังไงดีเด้อครับ แบบว่าหล่อมาตั้งแต่เกิดหล่อมาตั้งเจ็ดปีแล้วยังบ่เสร็จเลยครับ
หล่อจัง หล่อจริง
แต่เห็นหล่อลึกแบบกับผมนี่บ่ได้โม้เด้อครับตำแหน่งขวัญใจบ้านทุ่งนาดีแห่งนี้บ่เคยบ่เคยเป็นของผู้ใดเลยกับผมได้รับกระติบเกียรติยศมาครองทุกปีเลยครับ คนทางบางนี่รักกับผมตรึมเลย เพราะอย่างนั้นล่ะครับ อ๋อ ก็เพราะว่ากับผมมีเคล็ดลับในการคล่องใจคนง่ายครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับ อ๋อ อยากทราบเคล็ดลับ แต่ก็เกรงว่าถ้ากับผมบอกไปแล้วก็บ่ฮู้สิตอบแทนยังไงดีแม่นบ่ครับ บ่ยากครับบ่ยาก ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหม เราเออ หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยกระทู ห้องใจไม่ให้ดำด่าง
หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา
ถ้ารักกับผมคุณครูก้องเป็นพระเอกในหัวใจ ขอรับรองเลยเด้อครับว่าที่หัวใจของทุกห้องสิบ่กระดำตะด่าง แต่จะใสสว่างเพราะกับผมสิคอยขัดถูให้อย่างดีเลยเด้อครับ ด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เคล็ดลับในการครองใจคนที่กับผมสินำมาเล่าสู่การฟังในวันนี้นั่นก็คือ พุทธวิธีครองใจคนครับ การครองใจคนก็คือ การทำให้คนอื่นฮักเขานั่นเอง ทำให้เขาเลิฟเล่านั่นแหละครับเรียกว่าครองใจเขาได้ โดยทั่วไปคนเฮามักจะต้องการให้คนอื่นมาฮักเฮามาทำดีต่อตนเองแต่เพียงผู้เดียว โดยที่ตนบ่คิดจะรักและทำดีต่อผู้อื่นเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ใครๆก็บ่ฮักใช่ไหมครับ แต่สำหรับพุทธวิธีการที่สิทำให้ผู้อื่นมาฮักเฮานั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ให้เฮาปรับที่ตัวเราเองคือ ต้องทำโตของเฮาให้เป็นคนน่าฮักครับ โดยถือหลักว่าถ้าตัวเฮาน่าฮัก คนอื่นเขาก็สิฮัก ถ้าตัวเฮาบ่น่าฮัก คนอื่นเขาก็บ่ฮัก เท่านี้เองครับ
เทระบับ จนใจต้องเปิดให้เธอ
การทำตัวของเฮาให้เป็นคนน่าฮัก นี่เป็นกฎแห่งการครองใจคนเลยครับ เพราะเมื่อเฮาน่ารักซะแล้ว คนอื่นจะฮักห้ามใจบ่ให้มันรักเล่าได้ยังไงล่ะครับ นักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งนาดีเห็นด้วยบ่ครับไผเห็นด้วยยกมือขึ้น แล้วผู้ชมทางบ้านล่ะครับ
ชอบนะ ชอบนะ ชอบนะ
นักเรียนคงอยากรู้แล้วบ่ครับว่า พุทธวิธีครองใจคนคืออีหยัง คุณครูก้องจะเฉลยณบัดนี้ อันอันอัน
แอนมาแล้วนะแอนแอนแอน แอนแอนแอนมาแล้วพระเอกใหม่
พุทธวิธีในการครองใจคนก็คือ สังคหวัตถุสี่ครับ แต่ว่าจะประกอบด้วยอะไรบ้างนั้น ให้กลับไปนอนคิดที่บ้านสักคืน และกลับมาติดตามชมในตอนต่อไปเด้อครับ สำหรับมื้อนี้กับผมขอลาไปก่อน ก่อนจะกลับขอฝากสิ่งหนึ่งไว้กับนักเรียนด้วยเด้อครับคือ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออ หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถูห้องใจไม่ให้ดำดา ขอบคุณหลายๆเด้อ บ๊ายบาย